ครับตอนนี้ผมเอา Accord มานะครับกำลังจะไปข้ามแพขนานยนต์ครั้งแรกนะครับน่าตื่นเต้นมากๆครับ ไม่เคยข้ามมาก่อนเลยนะครับผม นี่อยู่กับ Accord Gen 5 ของเรานะครับเก่าๆ ตอนนี้เรากำลังจะขับรถขึ้นแพขนานยนต์นะครับข้ามฟาก ของทางไปศรีนครินทร์นะครับเขื่อนศรีอำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ ก็โอเคเรากำลังลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวลงเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับนี่นะครับเขาก็ต้องจัดรถก่อนนะครับว่าจะเอาคันไหนจอดตรงไหนนะครับ เราต้องให้เขาโบกรถนะครับ มาครั้งแรกเหมือนกันครับนี่รถเรา ล้อ2ล้ออยู่บนแพขนานยนต์นะครับ ว้าว ตื่นเต้นมากครับ และตอนนี้ผมก็ได้จอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะให้ผมจอดตรงนี้เลยนะตอนแรกคิดว่าจะให้ไปจอดข้าง X-Max นะครับ จอดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีคนนั่งบนรถอย่างนี้ด้วยนะครับ รถคันหน้ามีคนนั่งเหมือนกันครับ นี่ครับ คือมีคนนั่งบนรถนะครับจะไม่ลงก็ได้นะครับหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่มีคนลงกันเต็มเลยอ่ะเขาลงไปทำอะไรกัน นี่ผมลงได้ไหมผมลงไปนั่งเล่นได้ปะ มีห้องน้ำด้วยนะครับ แต่ผมจะลงไปดูดีกว่าเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวลงไปดูกัน แล้วตอนนี้ก็จะเอารถมาจอดบนแพขนานยนต์เรียบร้อยนะครับอันนี้คือเครื่องยนต์ของมันนะครับมันน่าจะปั่นใบพัดตรงนี้นะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล6สูบ ของนิสสันนะครับดีเซล6สูบแถวเรียง โอเค นี่นะครับก็มีคนค่อนข้างเยอะ มันก็จะมีที่ให้นั่งสองฝั่งนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูรอบๆกัน นี่คือรถของเรานะครับ ไม่รู้ว่าค่าบริการเท่าไหร่นะครับ เขาบอกให้ดับเครื่องยังมีหลายคันที่ยังไม่ดับนะครับ นี่ก็จะเป็น Yamaha X-Max นี่ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล6สูบอีกแล้วนะครับ น่าจะเอาเครื่องนี้ไว้สำหรับกับเครื่องนู้นไว้สำหรับไปนะครับคือเขาจะไม่เลี้ยวหัวนะครับ เดินหน้ากับถอยหลัง นะครับ ค่าบริการเท่าไหร่ล่ะครับ อันนี้มันเครื่องกี่ซีซีอะนะ เครื่องเนี้ย
200แรง
เหรอ เครื่องพวกรถ10ล้อเหรอ แล้วเขาจะเก็บไอ้ค่าบริการตอนไปถึงใช่ไหมครับ
เก็บแล้วพอทิ้งออกไป กลางก็เก็บแล้ว
นี่นะครับห้องน้ำ ผมจะไปถ่ายข้างนอกไงดี ไปดูข้างนอกฝั่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำดีกว่าห้องน้ำ ก็คือยังอยู่นะครับ เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ นู่นใบพัดนะครับใหญ่มาก ว้าว โอ้ my god damn ใบพัดโคตรใหญ่เลยครับ ถ้ามีปลามาน่าจะตายห่า นี่นะครับ อ๋อมีคนขับอยู่นี่ ทุกคนคนขับอยู่นี่ผมเพิ่งเห็น เนี่ย เฮ้ยแพเริ่มขยับแล้วทุกคน ข้างบนมีคนขับด้วย ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย นี่นะครับ ว้าว ตอนนี้ทุกคนนั่งหมดแล้วนะครับหลบแดดอยู่ข้างซ้ายข้างขวานะครับ ไม่มีใครยืนเลยมีผมยืนอยู่คนเดียวนะครับตอนนี้ นะเดี๋ยวเขาเก็บตังค์อีกสักพักใช่ไหม เก็บแล้วเหรอ
ยังครับขับเรือถอย เปลี่ยนการรอถ้าไปนี่เป็นถอยนี่รอเก็บกลับมานี่เป็น สลับ
อันนี้เขาถอยทำไมนะ
ต้องเดินหน้าตรงนี้ เพราะเดี๋ยวตรงนี้อาหารลงแล้ว
อ๋อ
พอรถได้วิ่งขึ้นตรงนี้เลยไงล่ะ
ครับ
เรามามันก็ วิ่งขึ้นนี้
นู่นครับอีกลำกำลังมานะครับ
เก็บไง
เขาจะมาจอดที่นี้ใช่ไหม
อ่ะ
อันนู้นเขาจะมาจอดที่นี่ใช่ไหม
ที่ขับแล้วก็
นี้ดับเครื่องแล้วนะครับ ดับเครื่องแล้ว แต่เขาจะไปขับเครื่องนั้นต่อนะครับ นี่อันนี้เครื่องนี้น่าจะเดินหน้าเครื่องนี้น่าจะถอยหลังนะครับ ใบพัดคนละฝั่งกัน โอเคเราไปดูกัน พื้นเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ มีคนขับเหมือนกันครับ นี่เป็นปั๊มดีเซลนะ ดีเซล6สูบแถวเรียง ผมว่าน่าจะมี 5,000 ซีซีนะ เกียร์บล็อก มีเบรกด้วยนะครับ เอ้า เฮ้ยนี่เราออกมาตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนเราออกมาตอนไหนวะ ผมไม่รู้ว่ามันออกมาตอนไหนนะตอนเนี้ย คือตอนแรกผมนึกว่ามันจอดอยู่กับที่นะไม่รู้สึกเลยว่ามันขับอยู่อะนะ ตอนนี้คือเนี่ยมันออกมาไกลมากแล้วนะครับปกติมันอยู่ตรงฝั่งนะครับ งงเลยทุกคนเดินไปเดินมาแม่งออกมาแล้วอะ เนี่ย คือเครื่องมันทำงานรอบต่ำมากนะครับ คือมันไม่ได้ขับแรงแรงมากอะมันปั่นเบาๆมันก็ไปแล้วอ่ะเพราะใบพัดมันกินน้ำเยอะนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล torque รอบต่ำนะครับ โอเคถ้าไงก็ให้ดูแค่นี้แล้วกันครับทุกคน สำหรับแพขนานยนต์ศรีสวัสดิ์ และนี่คือบรรยากาศข้างบนนะครับ เย็นสบายมากนะครับ ลมเย็นเลยครับ เหมือน feel เข้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่า มันไม่ได้ขับเร็วนะครับ สุดยอด เริ่มเก็บเงินแล้วเดี๋ยวผมต้องไปจ่ายเงินก่อนนะครับ นี่ก็จ่ายเงินเรียบร้อยนะ60 บาท 50 บาท นี่ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ นั่นก็จะเป็นแพที่เขาลาก ไปเที่ยวนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ